สวัสดีค่ะทุกคนมากินลูกชิ้นน้ำกันค่ะพาไปซื้อลูกชิ้น สนใจลูกชิ้นเนี่ยกลับขึ้นมาหาลูกชิ้น <laughs> ไม่เท่าไหร่ค่ะ
จ้า ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทค่ะ
เอาจักซี่ไม่เนาะเอาซี่ไม่ลูกชิ้นเนื้อป่ะ
มีเนื้อมีหมูมีปลาจ้า
เอาแต่เนื้ออย่างเดียวค่ะ พอดีตอนนี้ซี่ไม่เลยนี่เนาะ เด้พอดีเลยอ่ะไม่ต้องได้นั่นยาก
สี่ไม้เท่าไหร่ครับ
40 บาท
40 บาท
30 บาทเพิ่นคือสิบ่เอาดอก ขายดีเนาะ
ก็ได้ขายอยู่ค่ะเพิ่งจะได้ขายนี่แหละค่ะ
เอา
เล่นนะเงียบ
ปกติมันขาย45
น้ำจิ้มรสเด็ด
จ้า
ขอทายบ่ว่ากันดอกเนาะ
จ้า นี่แหละแม่ตรงนี้
คนละ
ป๋องตัว
คนละสองโลด
คนละป๋องได้แม่เนาะลูกเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โคมมันเท่าไรค่ะเจ๊
อะไร40จ้า
โอ้มาขาย ผักเขาบ่มีเตี๋ย
บ่มีผักนะคะ
ไปฟรีฟรีฟรีสไตล์จ้า <laughs> ผู้ว่าบ่ซื้อคือกินก้อนเลยเนี่ย แซ่บดิล่ะ มาใหม่หนึง
เอาลูกชิ้นเดียวเดียวนะ
เออลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเขาเอามาทอดอย่างดีมันก็แซ่บมาพี่น้องมากินลูกชิ้นน้ำกัน
ทั้งคุณลุง
ฮะ
คุณตา
คุณเห็นบ่เพิ่นประกาศให้ไปทำบุญพุ่นนะพี่น้อง
ทั้งคุณตาดอกคุณยาย
มาลัดเบิ่ง
มวนพร้อมกัน
เพิ่นว่าผู้เพิ่นนั่งเบิ่งตะเวนเห็นขึ้นหาอันแล้วท่าน
มีอายุยาวยืนยาได้รบ
แซ่บเนาะ
เมียนเมื่อฟ้าก่อนสา
แซ่บแซ่บ อันสองร้านนั้นเที่ยวเห็นก็สิแซ่บบ่แซ่บบ่รู้นะ
ขอสองเด้ อน้อแม่ป่าให้อยู่ของวันนาให้มีกายาใสกะดังคำท้าไว้ขอให้ผิวใสเหลืองเทียมมานี่ใสตองคือดังท้องแผ่นปันวันนาเจ้าให้ส่องเงา
กินลูกชิ้นพี่น้อง
ลองรถลองรถ
อย่าได้มีปูดเป้าเป็นเปื่อยที่มาเฮงขอให้เต็งสูงใสอย่าเหี่ยวยานลงได้ถ้าลาไว้ถึงแล้วเหี่ยวได้ได้ให้คือเก่าอย่ามีทางลาเศร้าขันผิวเจ้าให้ดังคับ
ทางลาวกับเบิ่งคือกันทางลาว
มีวันนาเลิศลำประจำทันทุกพ้องการเน ด้วยกุศลผลท่านที่ท่านทำเข้านี้ขอให้มีวันนาเกียงเที่ยงพระจันทร์มือ14รัศมีพุ่งพุ่นพันคนหุ่มดอกเฮน้ำเนื้อขอสามนั้นขอให้สุขเลือดล้ำคำเฉนียดอย่ามาพันตลอดการแนว
ทำบุญบ่ ทำบุญบ่
ใดให้ซื่น
ฮะ
ทำบุญบ่ได้มาหอดพี่เลย
ใจสุขล้นด้วยกุศลสถา
ทำตัว
เอาไว้นะ
เจ้า เจ้าเฮาได้สร้างก่อความเจ็บก
หืม
ไป
ายาพอความเหลือขึ้น
ไหลเรือไฟพร้อมได้พี่น้อง
สนุกสุเกินเมื่อ
มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคพร้อมมันไหลเรือไฟพร้อม
มาดอกแห่งปี นอกจากนี
มันคนนั่ง้เบิ่งอยู่เลาะทาเต็มอยู่ค่ะ
พรที่ให้มีมามีกำลังวังซากะลืมคนจนย่างต่างสะพายสารสร้างคุณสโลกากันเฮ็ดอันใดให้แข่งขันเน
ร้านค้าก็หลายจ้ะ
มีกำลังต่อต้านบ่มียานดอกย้อนไผ
ไหลเรือไฟลงมาผลพี่น้องเห็นบ่
แม่นสิทกทอดไม้ต้นใหญ่มหาศาลเน
ไหลเรือไฟบ่จ้า
หรือสิทำกิจการสิ่งใดบ่มีงอกำลังพอพาต้านไทยสารเสมอดังตัวพละกำลังให้มีแห้งต่อสู้ศัตรูยานดอกแลนนี้
ไหลเรือไฟจ้า จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่ชมคลิปให้จบเด้อค่ะเด้
ขอหาเด้อเท่านี้ ได้แก่ปฏิภาณศรัทธาทานธรรมลาเลุยดังไม้เด้อเจ้า
อสาธ